September กันยายน เดือนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามีเกมน่าเล่นเยอะมากๆ หลังจากเงียบเหงาหงอยกันไปหลายเดือน จะมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างไปรับชมกันได้เลยกับ สิบ เกม Nintendo Switch น่าเล่นประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ท้ายคลิปมีโบนัสเกมอีกเกมหนึ่งด้วยนะครับ เกมแรกนะครับมาช่วงต้นเดือนกันเลยทีเดียวครับ แถมมี demo ให้ลองเล่นกันก่อนใน eShop ครับ ไปโหลดกันได้นะครับ กับเกม BAKERU เกมจากอดีตผู้สร้าง Goemon ครับ BAKERU นะครับจะเล่าเรื่องราวของ Oracle Saitaro ครับ และ Festival Troupe ครับ ที่ใช้เทศกาลประหลาดนะครับผมในการยึดของญี่ปุ่นครับทำให้ BAKERU จะต้องออกเดินทางไปทั่วทั้ง สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพื่อปลดปล่อยญี่ปุ่นจากวิญญาณร้าย ซึ่งตัวเกมนะครับมีฉากหลังในตำนานของญี่ปุ่นที่ผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันและละครญี่ปุ่นในยุคเก่าครับที่แบ่งออกมาเป็นด่านๆมากกว่า ห้าสิบ ด่าน และใช้กองในการต่อสู้ครับ ซึ่งBAKERUนะครับผมเป็นลูกหลานจากตระกูลทานุกิ ที่สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ครับ แม้แต่วีรบุรุษญี่ปุ่นอย่างคินทาโร่หรือโมโมทาโร่ครับ และยังใช้ความสามารถพิเศษของพวกเขาได้อีกด้วย เป็นเกมซิงเกิลเล่นคนเดียวนะครับ สไตล์แอคชั่น ถ้าใครชอบกินอาญี่ปุ่นแบบนี้ หรือเป็นแฟนอย่างเกมโกเอมอนเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลย วันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เกมตัวเต็มจะมาให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch ยังไงก็อย่าลืมไปโหลด demo มาเล่นกันซะหน่อยแล้วครับผม เกมที่ สอง นี้ก็มี demo ให้ลองเล่นนะครับผมไปโหลดมาลองเล่นกันก่อนได้ ใครชอบทนายความเป็นนักสืบหนีไม่พ้นเกมนี้แน่นอนกับเกม Ace Attorney Investigation Collection จะเป็นเกมที่เป็นมัดแพ็กเกจรวมครับของ Ace Attorney Investigation ครับในภาคของใหม่ Edgeworm และ Ace Attorney Investigation สอง นะครับ Prosecutor Gambit นั่นเองครับ ทั้งสองภาคมัดรวมกันในตลับเดียว หรืออาจจะออกมาเป็นแค่ดิจิตอลก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับผมที่ได้รับการยกระดับการสร้างตัวละคร sprite ขึ้นมาครับ จากกราฟิกแบบพิกเซลครับ เป็นกราฟิกแอนิเมชันคมชัดสวยงามครับ แต่ถ้าใครนะครับยังชอบสไตล์พิกเซลเหมือนเดิมก็สามารถปรับในเกมได้นะครับผมเอออันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ใครชอบภาพแบบใหม่ก็เล่นแบบใหม่ไปเลยก็ได้ พร้อมปรับปรุง คิว โอ แอล อย่างการเลือก chapter ครับ เพิ่มโหมด autoplay ครับ และ story อื่นๆอีกมากมายครับ ใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ เกมนี้จะให้เราได้รับบทเป็นทนายความครับ ที่ต้องหาเบาะแสคลี่คลายคดีในชั้นศาลซึ่งเป็นอีกเกมที่สนุกถ้าใครชอบอ่านและสืบสวนนะครับผมเกมจะมีปริศนาให้เราชวนงงมากมายครับ ก็ไม่ควรพลาดครับกับเกมนี้กับเกม Ace Attorney Investigation Collection จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วในวันที่ หก กันยายนนี้บน Nintendo Switch เกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่แต่เป็นเกมรีเมคที่ใครเป็นแฟนภาคเก่าน่าจะอยากกลับมาลองเล่นกันสักครั้งละครับผมกับเกม Lollipop Chainsaw Repop เกมผจญภัยสุด cult ของสาวเชียร์ลีดเดอร์ควงเลื่อยไฟฟ้าตะลุยซอมบี้ในเวอร์ชันรีเมคนั่นแหละครับผม Lollipop Chainsaw Repop นะครับเป็นการนำ Lollipop Chainsaw ที่เคยวางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบสอง มารีเมคโดยคงไว้ซึ่งเนื้อเรื่องเดิมทั้งหมดครับและเน้นไปที่การปรับปรุงเกมให้เล่นได้ดีขึ้นและเพิ่ม gameplay มากขึ้นโดยตัวเกมนะครับจะได้รับการยกระดับกราฟิกให้เป็น เอช ดี ครับระยะเวลาในการโหลดที่ลดลงเป็นอย่างมากทำให้เกมมันดูน่าเล่นมากขึ้นครับเพิ่มความเร็วในการใช้เลื่อยยนต์ด้วยระบบ Chain Hit Hunting ครับที่การโจมตีต่อเนื่องจะยิ่งทำให้ความเร็วของการโจมตีของผู้เล่นเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นครับทำให้มันมันมากขึ้นนะนะปรับปรุงจังหวะการทำ combo action ครับให้เหมาะสมกับการคาดหวังของผู้เล่นและสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมครับกับ Chainsaw Blaster ปรับปรุงให้มีโหมดล็อกอัตโนมัติครับและยิงอัตโนมัติรวมถึงเพิ่มจำนวนกระสุนสูงสุดเป็น เก้าสิบเก้า ครับในปี สองพันสิบสอง เกมนี้ไม่สามารถล็อกเป้าได้นั่นเองนะครับเขาก็เลยพัฒนาเข้ามาครับให้เราสามารถเลือกที่จะล็อกเป้าว่าจะตีตัวไหนได้ด้วยนั่นเองครับส่วน gameplay ที่เพิ่มเข้ามาครับอาทิเช่นเพิ่มโหมด Repop ที่จะเพิ่มกราฟิกสีสันฉูดฉาดสไตล์ Pop Art มาเป็นเอฟเฟกต์การโจมตีเพิ่มเลื่อยยนต์ใหม่มีฟีเจอร์ที่แตกต่างออกไปครับเพิ่มชุดแต่งกายใหม่ๆอีก สามสิบ ชุดครับรวมกับทรงผมใหม่อีก สี่ แบบด้วยรวมถึงนะครับเลื่อยยนต์ใหม่อีก สี่ แบบห้องของจูเลียตนะครับผมได้รับการเพิ่มฟีเจอร์มากขึ้นและเพิ่มโหมด Time Attack ครับใครชอบเกมที่ดูเดือดเลือดสาดแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch
Wow.
เกมใหม่น่ารักน่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนักครับกับเกม Garden Witch Life รับบทเป็นแม่มดมือใหม่พร้อมทำฟาร์มแสนสุขเกมนี้เป็นเกมแนวจำลองชีวิตครับรูปแบบทำฟาร์มผสมผสาน อาร์ พี จี สุดน่ารักครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นสาวน้อยที่เพิ่งจะตกงานมาหมาดๆครับเลยเดินทางมายังหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมหัศจรรย์ทั้งการผจญภัยใน dungeon และเพื่อนบ้านตัวจิ๋วๆมีทั้งสัตว์ monster หลากหลายสายพันธุ์ครับแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเธอกำลังจะต้องรับมือกับชีวิตใหม่ในฐานะแม่มดฝึกหัดครับพร้อมทำกิจกรรมทั้งการปรุงยาออกแบบบ้านตกปลาทำเหมืองเรียกได้ว่ามีครบครับนี้ใครชอบนะครับผมเกมยังมีอะไรให้ติดตามอีกเพียบถ้าหากสนใจวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch ถ้าเกิดว่าชอบสะสมของเล่นอย่าง Funko นะครับก็น่าจะอยากลองเล่นเกมนี้ครับกับเกม Funko Fusion Funko Fusion นะครับคือเกมที่สร้างจากของเล่นสะสมชื่อดังอย่าง Funko Pop ครับโดยในเกมจะมีตัวเลือกให้เล่นมากกว่า หกสิบ ตัวซึ่ง character ทั้งหมดเป็นตัว Funko Pop ทั้งหมดครับที่มาจากแฟรนไชส์ชื่อดังอีกด้วยครับนอกเหนือจากนี้นะครับผม Funko Fusion นะจะนำเสนอเรื่องราวในภาพยนตร์ครับและรายการทีวีจาก เอ็น บี ซี Universal ครับผ่านเลนส์ของตัว Funko ในเกมครับซึ่งเป็นการเผยองค์ประกอบ ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ Funko อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เกมจะเป็นแนว action co-op ครับ เล่นกับเพื่อนๆได้สูงสุดถึง สี่ คนเลยทีเดียวครับ ตัวภาพต้องบอกเลยว่าช่วงแรกปล่อยมาดูนะครับ ไม่น่าเล่นเลย จนมาถึงตัวอย่างล่าสุดต้องบอกว่ามันดูน่าเล่นมากยิ่งขึ้นครับ ใครชอบภาพนะครับ หรือชอบ Funko อยู่แล้วไม่ควรพลาดเลยวันที่ สิบสาม กันยายน สองพั พันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch ก่อนที่จะไปดูกันต่อว่ามีเกมอะไรน่าเล่นอีกบ้าง แอดก็ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ เกมน่ารักน่ารักน่าเล่นสุดๆกับเกม The Plucky Squire อีกหนึ่งเกมที่ยังไม่ได้ขึ้นบน Store eShop นะครับในวันที่ผมทำคลิปก็หวังว่าจะไม่เลื่อนนะครับเกมนี้ แต่ก็มีโผล่มาใน Direct แล้วนะครับ ชัวร์ๆว่าจะลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ก็ลองไปกดดูกันก่อนได้อาจจะอัพขึ้นมาแล้วนะ วันที่ผมทำคลิปมันยังไม่ขึ้นนะครับผม The Plucky Squire นะครับผมรับบทเป็นเจ้าหนูจัดครับอัศวินผู้กล้าที่มีอาวุธเป็นดาบปากกาครับที่จะบุกโลกแห่งนิทานในรูปเล่มแบบกระดาษ และดินแดงโลกแห่งความเป็นจริงด้วย ซึ่งเขากับผองเพื่อนนะครับจะต้องหยุดยั้งแผนการของฮัมกรัมนะครับผมจอมวายร้ายที่ค้นพบว่าตัวเองเป็นเพียงตัวการ์ตูนในหนังสือทำให้เกิดความโกรธและก็ขับไล่จดออกมาอย่างโลกมนุษย์ครับทำให้เราต้องรีบกลับไปแก้สถานการณ์นะครับแต่แน่นอนครับในโลกใบใหญ่ที่ตนเองไม่เคยค้นพบมาก่อน ย่อมเป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทายที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลฮ่าเนื้อเรื่องน่าเล่นปะล่ะ gameplay นะครับแบ่งออกเป็น สอง ช่วงนะครับทั้งแบบ สอง มิติและ สาม มิติครับโดยในแบบ สอง มิตินะครับผมจะเป็นเนื้อหาในโลกแห่งนิทานที่เป็นแบบ side scrolling ครับหรือบางฉากอาจจะเป็น top down อาร์ พี จี ก็ได้ด้วยครับส่วนโลกแห่งความเป็นจริงนะครับหรือแบบ ทรี ดี เนี่ยจะเป็นสไตล์ action platformer ครับแบบสมัยใหม่ซึ่งทั้งสองโลกนะครับล้วนมีการแก้ไขปริศนาที่ไม่เหมือนกันแถมเรายังสามารถกระโดดเข้าไปในภาพเขียนกลางกำแพงในบางจุดได้ด้วยเช่นกันครับจุดเด่นที่น่าเล่นสุดๆเลยคงหนีไม่พ้นความน่ารักและก็น่าเล่นและก็ gameplay นั่นเองครับที่มีการผสมผสาน ทู ดี และ ทรี ดี เข้าด้วยกันครับใครชอบเกมแนวนี้นะครับผมเป็นหนึ่งคนหนึ่งโดนตกไปแล้วเรียบร้อยครับเตรียมตัวกันไว้ได้เลยนะครับผมเกมจะมาแล้วในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ครับบน Nintendo Switch ด้วย เกมรีเมคสาวกมิกกี้เมาส์นะครับไม่ควรพลาดเลยกับเกม Disney Epic Micky Rebrushed ทาสีผจญภัยไปกับมิกกี้นั่นเองครับหนึ่งในเกมจากดิสนีย์นะครับที่จัดได้ว่ามืดมนและน่ากลัวที่สุดของเขาแล้วล่ะครับผมเกมนี้เคยลงบนเครื่อง Wii มาก่อนแล้วในอดีตนะครับตอนนี้ก็จะมาลงรีเมคให้เราได้เล่นกันใหม่อีกครั้งครับเกมภาคนี้นะครับเป็นรีเมคการผจญภัยของมิกกี้เมาส์ในดินแดนที่เรียกว่าเวสต์แลนด์ครับอันเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าตัวการ์ตูนที่ถูกลืมเลือนครับเจ้าหนูของเรานะครับเดินทางมาโดยบังเอิญนั่นแหละครับผมหลังจากเผลอทำอุบัติเหตุบางอย่างกับโต๊ะของพ่อมดคนหนึ่งนะครับจนเกิดเหตุการณ์ปีศาจร้ายในโลกแห่งน้ำหมึกเนี่ยเข้ามากลืนกินครับโดยผู้เล่นนะครับจะได้พบกับตัวละครมากมายนะครับอยู่ที่เคยอยู่ในความทรงจำต่างๆครับพร้อมอาวุธติดตัวเป็นแปรงวาดรูปครับ gameplay นะครับผมจะเป็นรูปแบบ action ตะลุยด่านครับผสมผสาน puzzle ซึ่งเกมจะถูกออกแบบมาให้มีความเป็นผู้ใหญ่และ dark กว่าเดิมครับแต่ในเมื่อเป็นเกมรีเมคครับเขาก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ด้วยครับเช่นท่าโจมตีใหม่ๆบนในเกมที่เปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของการหรือการกระทำของมิกกี้ก็จะส่งผลต่อฉากจบที่มีอยู่หลายแบบด้วยครับมีการปรับกราฟิกให้สวยมากยิ่งขึ้นครับหากใครเป็นแฟนหนังอย่างดิสนีย์หรือมิกกี้นะครับผมขอบอกเลยไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับเกมจะมาให้เราได้เล่นกันแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับสาวกดิสนีย์ไม่ควรพลาดเลย เกมที่ผมและหลายๆคนรอคอยที่จะได้เล่นมันกันเป็นอย่างมากครับ และนี่ก็คือเกม The Legend of Zelda Echoes of Wisdom ถึงเวลานะครับที่ลิงจะต้องโดนถูกช่วยบ้างแล้วล่ะครับผมเกมที่จะให้เราได้รับบทเป็นเซลดานะครับที่ต้องไปช่วยพระเอกของเราครับในสไตล์ภาพน่ารักน่ารักครับที่ถอดแบบออกมาจาก Link Awakening เลยเกมจะเป็นแนว Puzzle Adventure ครับที่เราต้องแก้ไขปริศนาต่างๆรวมถึงต่อสู้กับ monster อีกมากมายครับจุดเด่นของเกมนี้นะครับจากตัวอย่างก็คงหนีไม่พ้นการใช้เวทมนต์ต่างๆครับใน mechanic ต่างๆการแก้ไขปริศนานะครับที่น่าสนใจสุดๆใครชอบเกมนี้และรอเล่นกันอยู่ไม่ควรพลาดเลยผมไม่ spoil ตัวอย่างมากกว่านี้หรือใครอยากดูแบบบทสรุปนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีบทสรุปมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยว่าเราจะได้เจออะไรกับเกมนี้นั่นเองครับอย่าลืมไป pre-order กันไว้ด้วยนะครับผมวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมาให้เราได้เล่นพร้อมกันแล้วบน Nintendo Switch ถ้า pre-order ตอนนี้ก็จะมีของแถมด้วยนะครับเป็นของแถมของทาง VodUnPack เท่านั้นนะ เกมที่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ลง Switch นะครับสุดท้ายก็ลงครับผมพร้อมกันทุกแพลตฟอร์มด้วยกับเกม Reynatis ตัวเกมนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับผู้ใช้เวทมนต์มารินครับที่เดินทางมายังใจกลางชิบูย่าของโตเกียวเพื่อทำภารกิจร่วมกันกับซาริครับตำรวจสากลที่มีหน้าที่ในการปราบปรามเหล่าพ่อมดที่ต้องการให้พวกเขายุติการใช้พลังโดยตัวเองนะครับจะปกปิดความสามารถและใช้ชีวิตให้กลมกลืนกับคนทั่วไปให้ได้มากที่สุดผู้เล่นนะครับสามารถเข้าไปร้านค้าเพื่อซื้อของรับ quest หรือจะแอบใช้เวทมนต์ในการสำรวจเมืองและต่อสู้ก็ได้ครับเพราะบางครั้งการตัดสินใจอาจจะทำให้มุมมองของชาวเมืองนี่ต่างออกไปเราต้องคอยแคร์ชาวเมืองนะครับเกมเกมนี้แน่นอนนะครับด้วยภาระหน้าที่นะครับก็ทำให้พ่อมดมารินและตำรวจซารีนะครับจะต้องยืนอยู่คนละฝั่งเสมอครับและทั้งคู่ล้วนมีทัศนคติที่ต่างกันแต่เรื่องราวนะครับผมจะทำให้ทั้งคู่ต่างเข้าใจในความเป็นตัวตนและของแต่ละฝ่ายมากยิ่งขึ้นครับเพราะมุมมองตัวละครจากทั้งสองฝั่งรวมถึงหกคนและจะมีคนที่มีทักษะที่แตกต่างกันอีกด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนผมว่าน่าจะรอกันเลยล่ะครับผม Reynatis นะครับเป็นเกมแนว action อาร์ พี จี ครับที่มีฉากหลังเป็นชิบูย่าที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ผสมผสานโลกแห่งความจริงครับและแฟนตาซีเนี่ยผสมเข้ามาอีกด้วยและเกมนี้นะครับจะมาลงให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ เกมฟุตบอลนะครับที่เปลี่ยนชื่อมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เดินทางมาจนถึงภาคล่าสุดก็ถือว่านานเอามากๆและมีแฟนๆเหนียวแน่นสุดๆครับกับเกม EA Sport FC ยี่สิบห้า แม่คราวที่แล้ว EA Sport ยี่สิบสี่ EA Sport นะครับเปิดตัว EA Sport FC ยี่สิบห้า นะครับเกมฟุตบอลประจำปีนี้ครับและเปิดเผยรายละเอียดในโหมด Rush Mode นะครับผมซึ่งเป็นโหมด ห้า วี ห้า นะครับผมนอกจากนี้ EA Sport FC ยี่สิบห้า นะมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะปรับปรุงประสบการณ์การเล่นของผู้ใช้ในโหมด Ultimate Team ให้ด้วยนั่นเองครับ Rush นะครับเป็นโหมดใหม่ของเกมนี้นะครับที่จะมาทดแทนในโหมดของโบต้าครับแต่เป็นแบบ ห้า วี ห้า นะครับใช้ผู้เล่นควบคุม สี่ นักเตะนะครับกับ เอ ไอ ผู้รักษาประตู หนึ่ง นะครับผมที่นำมาเล่นได้ทั้ง Ultimate Team Club และก็ Kick Off ครับ Ultimate Team นะครับที่เขาใส่เข้ามาครับมีการเพิ่มระบบต่างๆ และปรับปรุงฟีเจอร์ครับผมเพิ่มการเก็บการ์ดซ้ำครับเอาไว้สำหรับคนที่อยากเปิดแพ็คนักเตะแล้วอยากจะเก็บตัวซ้ำๆเอาไว้ครับโดยไม่ต้องเอาไป Quick Sell นั่นเองครับหรือลงตลาดทิ้งไปเลย อันนี้ก็แบบบางคนก็เซ็งเหมือนกันนะครับผมช่องเก็บของนะครับหรือเก็บไว้เพื่อทำ Quiz Squid Building Challenge นะครับผู้เล่นสามารถเก็บไอเทมได้มากถึง หนึ่งร้อย ชิ้นครับ มี Evolution ครับผมผู้เล่นสามารถปรับแต่งไอเทม Evolution หรือเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนแอนิเมชันและการตกแต่งกรอบรอบๆได้ด้วยครับ รวมไปถึงดอกไม้ไฟเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ รอตัวเกมเปิดอีกทีนะครับผมน่าจะมีอัปเดตเพิ่มมาเองนะสำหรับในส่วนของ Evolution ครับส่วนใครสนใจเกมนี้หรือเป็นแฟนเกมนี้อยู่แล้วไม่ควรพลาดและอยากเล่นบน Nintendo Switch นะครับผมวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ สนใจ Pre-order ก็กดสั่งจองกันได้เลยครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว โบนัสอีกหนึ่งเกมที่ผมอยากเล่นนะครับ แต่มันดันเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดนี่สิครับผม แอบเสียใจเอามากๆเลยครับ เพื่อนๆที่ชอบแฮร์รี่เนี่ยได้เสียใจไปพร้อมกันเลยครับ กับเกม Harry Potter Quidditch Champion ซึ่งเกมจะลงให้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ แต่ Nintendo Switch ดันโดนเลื่อนออกไปอย่างน่าเสียดายครับ น่าจะอัดมาลงไม่ทันจริงๆครับ ตอน Hogwarts Legacy ก็เลื่อนออกไปร่วมปีได้เลยนะครับ มาลุ้นกันว่าเกมนี้จะอัปเดตเมื่อไหร่ ถ้ามีอัปเดตผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ เดือนนี้โดนเกมไหนกันไปบ้างครับ หรือใครมีเกมแนะนำนอกเหนือจากที่ผมแนะนำไว้นะครับผมก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเผื่อเพื่อนคนอื่นๆสนใจจะได้ตามไปเก็บกันนะครับผมรวมถึงตัวผมด้วยนั่นแหละครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปนั่นเองนะครับผมอีกทั้งเป็นกำลังใจให้ทาง VodUnPack ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ตอนลากันไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ